วันนี้เราคุยกันฮะ เมื่อวานเป็นการ์ดค่ายแดงใช่ไหม 6650 XT แต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนเฉพาะการ์ดจอ ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือเปลี่ยนยี่ห้อการ์ดจอจาก RX 6650 XT มาชนกับ RTX 3060 แบบง่ายๆ ดังนั้นเครื่องนี้ 27,990 นี่คือราคารับเองทั้ง 4 สาขานครนายกรามอินทราเดอะโฟร์บางพลัด 28,990 สิรวมส่ง ผลลัพธ์สุดท้ายนั้นมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวอาจจะมีผล test ให้ดูด้วย พร้อมๆกันนะครับ โอเค เกมแรกครับ Warzone 2.0 อันนี้เป็น 2K เปิด DLSS Balance เห็นไหม ประมาณ 90 เฟรม ก็ประมาณนี้ประมาณ 100 110 เฟรม 100 เฟรมประมาณนี้100 เฟรม up อยู่แล้วก็สบายๆ ไม่ได้ซีเรียสอะไร ต่อมาถ้าเราปรับเป็น Full HD ล่ะ Full HD 120 เฟรม 130 เฟรม 140 เฟรมประมาณนี้ นี่คือ Warzone 2.0 นี่ขนาด DLSS แค่ balance นะ ไม่ได้เปิด performance ด้วยซ้ำไป เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้า Warzone 2.0 มันก็ประมาณเนี้ย133 เฟรม 133 เฟรม 134 เฟรม 130 เฟรมที่ Full HD 1920 x 1080 ปรับ Ultra นะครับ คราวนี้ต่อมาฮะ Spider-Man ครับ 2K DLSS Balance ปรับภาพเป็น Very High เปิด Ray Tracing ที่ High อันเนี้ยดีกว่าค่ายแดงชัดเจนนะ ดูดิ อันนี้ลื่นกว่าว่ะ อันที่ตรงๆเลย Ray Tracing ตรงนี้จะเป็น High เราจะเห็นกระจก เราจะเห็นเงาสะท้อน เห็นไหมครับ เราจะเห็นเงาสะท้อน Cyberpunk 2077 ตัวนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกัน ต่อมาฮะ 2K นะ การปรับภาพเป็น High FSR เป็น Balance ครับ ที่เหลือเป็น High High หมดเลย เปิด Ray Tracing ก้อนใหญ่เป็น On ตรงนี้นะ 2K 80 เฟรม เออ ก็ไม่แย่ปะวะ นี่ไง Cyberpunk 2077 เล่นได้ 2K ที่ผมลอง 2K ให้ก่อนนะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าลดลงเหลือแค่ Full HD ครับ ถ้าเป็น Full HD frame rate พุ่งขึ้นแน่นอนครับ เห็นไหม110 108 110 เฟรม ก็ไม่แย่นะ อันนี้เอาอะไรมาแย่เนี่ยเล่นได้เลยดีกว่า ผมโอเคนะ ต่อมาฮะ FiveM เมืองแฟมเหมือนเดิม ออกมาตัวนี้เป็น 2K นะ 2560คูณ140 FXAA เป็น on MSAA เป็น X2 ปรับสุด Very High เหมือนเดิมนะ อยู่คนเดียวเท่าไหร่ครับ 2K นะ100 130 เฟรม อ่ะตีสัก130 เฟรมแล้วกันนะ นี่คืออยู่คนเดียวนะ เห็นปะถ้าเราไป Rebel ครับ ที่ Rebel ครับ ไม่ตกนะ ไม่ตกประมาณเดิม ประมาณเดิมแทบไม่มีผลอะไรเลยนะดังนั้น 2K ถือว่าผ่านเลยนะครับ คราวนี้ต่อไปฮะ อ่ะ ถ้า 4K 4K อยู่คนเดียวเนี่ยนะ 66 เฟรม 60 กว่าเฟรม 4K ปรับสุด Very High คนน้อยประมาณ 70 เฟรม ถ้าคนเยอะล่ะ เนี่ย อยู่ใน Rebel ก็ประมาณ 70-80 เฟรม ประมาณนี้ เห็นว่า 88 เฟรมประมาณนี้ อันนี้คือคร่าวๆ เห็นไหมประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย 4K ถือว่าเล่นได้ อ่ะ Red Dead ครับ ผมขอดู setting ตรงนี้ก่อน 2K Texture เป็น Ultra ที่เหลือเป็น High DLSS เป็น Balance ประมาณ 87 เฟรม 80 กว่าเฟรม ก็ถือว่ามันก็กลางๆนะ นี่ 90 เฟรมนะ เห็นไหมฮะ 2560คูณ1440 1440p อ่ะ ต่อมาฮะ Need for Speed Unbound ฮะ ภาคล่าสุดเนาะป่ะ ไปดูพร้อมกันฮะ Setting เป็นไงอะกราฟิก 2K DLSS เป็น balance ปรับภาพเป็นปรับสุด 106 เฟรม 102 เฟรม 90 100 เฟรมตรงนี้ นี่คือ Need for Speed Unbound นะครับ ประมาณ 100 เฟรม เอาคร่าวๆนะ ต่อไปครับ God of War ครับ God of War ตรงนี้กราฟิกเป็น Ultra Display ตรงนี้เป็น 2K ครับ DLSS Balance ครับ เห็นไหม ประมาณนี้ 60 67 70 เฟรม ถ้าเปิด DLSS เป็น Balance นะครับ ประมาณนี้ ต่อไป ARK ครับ ARK Option 2K High ก็พอ อย่างเนี้ย อย่างครั้งเนี้ย 80 เฟรม ไม่ใช่มันเพิ่งเกิด มันเกิดขึ้นแล้วนะเว้ยเนี่ย อันเนี้ย 2K อันนี้ 2K ปรับ High นะ 72 เฟรม นี่คือ ARK นะครับ i5 12 400F 6 Core 12 Thread Turbo 4.4 Cache 25 Meg CPU ที่ขายดีที่สุดของ iHAVECPU ครับ Mainboard ASUS Prime H610MK DDR4 นี่คือตัวเดิมนะครับ ตัวเริ่มต้นในตระกูล Prime Chipset H610 RAM จะเป็นชุด kit จากโรงงานจาก Kingston Fury Beast 16 GB มา 3,200 MHz ตรงนี้ Dual Channel การ์ดจอวันนี้นี่คือ PNY GeForce RTX 3060 ตรงนี้มี Ray Tracing มี DLSS ครบทั้งหมดตรงนี้เห็นไหมครับ Ampere Architecture แล้วก็ RAM 12 GB Storage ครับ Lexar 256 GB ครับ NM620 ครับ 256 GB Read 3500 Power Supply 600 วัตต์ 80 Plus ไว้จาก Aerocool United Power แล้วผมพูดตรงนี้นะว่ามันเป็นของใหม่นะครับ ประกัน 3 ปีเต็ม เคสเป็น Antec NX 292 เคสสวยนะ จัดสายแบบนี้ ประมาณนั้นนะครับ นี่คือ CPU Z นะครับ 12 400F Alder Lake 10 Nano เหมือนเดิมนะ Turbo 4.4 6 Core 12 Thread Cache 25 Meg Mainboard เป็น ASUS Prime H610MK DDR4 RAM 16 GB มา 3200 MHz Dual Channel เหมือนเดิม แล้วก็ RAM เป็นของ Kingston Chip Kingston การ์ดจอวันนี้เป็น PNY อ่ะ Uprising Dual Fan GeForce RTX 3060 8 Nanometer 12 GB GDDR6 จาก Samsung 192 บิต CUDA Core 3584 RAM เป็น GDDR6 พก RAM มา 12 GB 192 บิต Bandwidth 360 กิก ผมมองว่าก็ต้องฝากไว้พิจารณาการสำหรับเครื่องนี้ System นี้นะครับ ในราคานี้ 27,990 จาก iHAVECPU รวมส่ง 28,990 นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ